ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ตี 4เธอเอ้ยใช่เขียนคิวเหมือนเด็กนาฏศิลป์นาฏศิลป์ดีแล้วหนูไม่เอาชุดสีโฟมนะตอนแรกหนูออกแบบชุดสีโฟม
และพี่ก็เชื่อใจในตัว ของจอเจว่าหนูปังแน่
กลับมาแล้วจ้าหลังจากที่ฉันห่างหายกันไปนานพอสมควรอะเนาะทุกคนไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกก็ห่างหายไปแบบตามภาษาคนเรียนอยู่อะสอบเอยทำงานกลุ่มเอยอะไรต่างๆอะเนาะก็คือปวดหัวไม่ไหวจริงๆวันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำก็ค่อนข้างที่จะชิ้นใหญ่ชิ้นโตเอยใดนะคะนั่นก็คือการไปเดินโชว์ตัวในการประกวดดาว-เดือนของสาขาด้วยความที่เจถูกแต่งตั้งให้เป็นมิสควีนหรือดาวเทียมประจำสาขาไปแล้วแล้วเจก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเปิดตัวและเชหรือโชว์ตัวสักทีโอ๊ยฉันพูดไม่ไหวละลิ้นพันกัน นั่นแหละทุกคน รุ่นพี่เขาก็เลยให้เจมาเดินโชว์ตัวในวันนี้นะคะเราก็เลยจะต้องตัดชุดแล้วก็ตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตี 4เอยได้อดหลับอดนอนเพื่อวันนี้โดยเฉพาะนะคะวันนี้เราก็จะแต่งตามภาษาเราเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าผมหรือการเดินอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้อยากที่จะกันซีนทุกคนมากอะเนาะแต่เราก็ไปตามแบบฉบับของเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกันซีนคนอื่นมากน้อยแค่ไหนก็รอชมต่อไปนะครับ อันนี้ ก็แต่งหน้าไปแล้วก็จะแต่งแบบนิดๆก่อนนะทุกคนเพราะวันนี้อุปสรรคของเรามันคือการไปวัดซึ่งฉันก็งงว่าวันนี้ไปวัดทำไมวันสำคัญทางศาสนาก็ไม่ใช่วันอะไรก็ไม่ใช่คือมันเป็นวันธรรมดาทุกคนคือฉันก็งงว่าให้ไปวัดทำไมเราก็เลยจะแต่งแบบไอ้ที่เป็น หนักๆก่อนเนาะทุกคนส่วนเก็บรายละเอียดที่หลังเราก็ค่อยไปแต่งหลังจากกลับมาจากวัดเสร็จนะครับ ทุกคนตอนนี้เจก็มาถึงมหาวิทยาลัยแล้วเนาะก็อย่างที่บอกไปในช่วงเช้าเราก็จะเรียนก่อนแล้วช่วงบ่ายเราก็จะไปวัดสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะกลับมาเตรียมตัวในการเดินโชว์
และแล้ววันนี้
เธอมันน่า
เราก็โอ้โหจะล้มเองตอนเนี้ย
มันมืดมาก
อุ้ยมีลูกโป่งด้วย โป๊ะหยบจับนะโป๊ะแตกนะ ลูกโป่งแตกนะ
อีมึงส่งให้กูด้วยดิ
นี่มันได้
มึงประตูอยู่ไหน
มิวลงมา
มึงประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ
และแล้ว
วันนี้
วันนี้
อันนี้หรอ
น่าจะใช่ปะ
เออนั่นแหละแหละ
นี่ไงนี่ไง
เปิดไม่เป็นหรอ ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วทุกคนมันยังไม่ถึงเวลาที่เขานัดไปเจอกันที่วัดตอนนี้เจก็เลยลงมาซ้อมในห้องสตูหรือสถานที่ที่เราจะเดินประกวดกันในตอนบ่ายนี้นะคะทุกคนคือตอนเนี้ยฉันหาไฟไม่เจอคือมันแบบลำบากแล้วมันยากเย็นมากเพราะฉันก็ไม่เคยเปิดไฟเปิดอะไรในห้องเนี้ย เพราะปกติคนที่จะมาเปิดก็คือรุ่นพี่ปี3เพราะเขามีกุญแจมีอะไรด้วยไงและตอนนี้พวกฉันก็คืองงค่ะที่ฉันลงมาซ้อมเพราะว่า ฉันน่ะจะเอาส้นสูงมาซ้อมกับบันไดอันนี้เพราะบันไดอันนี้ถ้าฉันทำไม่ผิดมันประมาณ20ขั้นมึง20ขั้นคือสูงมากเลยนะแล้วเมื่อวานที่ฉันซ้อมฉันไม่ได้ซ้อมกับส้นสูงอ่ะฉันก็เลยต้องมาซ้อมวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะรีบแต่งหน้าให้แบบเต็มแบบจัดเต็ม 100% เนาะ
ใส่เลย
ดีแล้วหนูไม่เอาชุดสีทองนะตอนแรกหนูออกแบบชุดสีทอง
อันนี้ก็สวย
เสร็จแล้วหล่อนดูลูกโป่งในนั่นอ่ะ
เออแล้วคุณทองอ่ะ
สีขาวกับสีทอง
ก็เลยเปลี่ยนเหรอ
ไม่ฉันไม่รู้ฉันเพิ่งเห็นลูกโป่งเมื่อวานแต่ดีที่ฉันเปลี่ยนแต่ชุดที่ฉันออกแบบตอนแรกว่าจะใส่ก็คือชุดสีทองไง ทุกคนตอนนี้เราก็ใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ห้องที่พักผ่อนของเราก็ได้เลยนะคะนี่ทุกคนงานก็จะเริ่มแล้วทุกคนก็เร่งมือกันแล้ว สองคนนี้ก็1 ชั่วโมงแล้วไม่เสร็จ จริงๆ
เวลามันน้อย
ได้เวลาประกวดแล้วนะจ๊ะทุกคน
ขอแจ้งเพิ่มเติมนะคะน้องๆทั้งปี 1 และปี 2 และปี 3 และก็ปี 3 ปีโอนะคะถ่ายบรรยากาศได้แต่ห้ามลงจนกว่าจะถึงรอบประกวดของคณะนะคะ ห้ามลงเด็ดขาดขอให้ปิดเป็นความลับนะคะ สวยมากเลย
โอ้
และรอบต่อไปนะคะก็จะเป็นผู้เข้าประกวดดาวและเดือนนะคะ
ยกเลย ดี ดูต้องยก
MCTI 11 จอเจธนากรจิตใจดีคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและนวัตกรรมการสื่อสาร
เรียกกูชอบจริตยกไม้ว่ะ ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ตอนนี้ก็เดินเสร็จแล้วในรอบแรกเนาะต่อไปก็เป็นรอบความสามารถพิเศษก็ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวและเดือนของเราด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะสวย
กัน งั้นคู่นี้คู่แรก
หรือว่าจะเอาเป็นผู้หญิงเป็นหลัก
เอาคู่ก่อนก็ได้
เอาผู้หญิงเป็นหลัก แอปคนแรกแล้วก็ใครคนสองผู้หญิงอ่ะมึง
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลา ไว้ก่อน
และต่อไปนะคะจะเป็น MCTI 05 น้องแจน
คำถามจากพี่นะคะ ถ้าเกิดเราได้รับตำแหน่ง ดาวประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน แล้วมีคนบอกเราว่าเราสวยแต่โง่ เราจะมีวิธีรับมือกับมันอย่างไรคะ
สำหรับแจนนะคะ แจนจะไม่สนใจคำพูดของใครทั้งนั้นค่ะ แล้วก็จะพัฒนาตนเองเรื่อยๆค่ะทำให้ดีที่สุด
ถ่ายรูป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  กูมากับบอสเยอะได้
อันดับที่2หรือว่าอันดับที่3นั่นเองนะคะ ได้แก่ MCT 03 น้องยูจีนค่ะ ดาวประจำสาขาสื่อสารมวลชนและนวัตกรรมการสื่อสาร ปี 2022 ได้แก่ น้องเจนค่ะ
เราจะมาประกาศอันดับที่ 3 กันก่อนเลยนะคะ อันดับที่ 3 ได้แก่ น้องอามอามค่ะ
ไม่นะลูกแม่ได้ที่สามเหรอ
เดือนประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและนวัตกรรมการสื่อสารได้แก่น้องนิวค่ะ
เลยนะคะ แล้วคนนี้นะคะเขาได้ตำแหน่ง
มิสควีนของเรา
Miss Queen ประจำของเราไปแล้ว
ก็คืออันนี้ถ้าเรียกเป็นภาษาดาวเขาจะเรียกว่ามิสดาวเทียม ก็คือ หนูต้องไปแข่งกับดาวเทียมสาขาอื่นเอาไม่ใช่คณะอื่น สาขาอื่นด้วยไหม
สาขาอื่นไหม
คือเราไม่ต้องแข่งกับคนในสาขาแล้วไม่ต้องแข่งในมหาลัยแล้ว คือไปรอบมงใหญ่เลยเข้าใจปะเพราะงั้นหนูต้องปั๊วต้องปัง และพี่ก็เชื่อใจในตัวของจอเจว่าหนูปังแน่
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ มอบตำแหน่งนี้ให้กับเจเจ เจเจสัญญาว่าเจเจจะทำทุกอย่างให้สุดความสามารถค่ะ และทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษ ชุดราตรีหรืออะไรต่างๆ เจเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมมากแล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ท้ายที่สุดเราก็ได้ตัวแทนของสาขาสื่อสารมวลชน ดาว-เดือน และก็ดาวเทียมทั้ง 3 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคนที่ได้รับตำแหน่งไปสดๆร้อนๆในวันนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวเองที่ถูกแต่งตั้งเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ ฉันน่ะได้รับตำแหน่งของคนอื่นเลย 2-3 เดือนที่แล้วอะเปิดเทอมไปก็หนุ่มได้รับตำแหน่งเลยก็คืองงค่ะ เราทั้ง 3 คนก็ขอสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแล้วก็พาสาขาไปให้ได้ไกลมากที่สุดอะเนาะแล้วก็มาเรื่องในส่วนของวันนี้ก็อย่างที่บอกไปในช่วงแรกเนาะว่าเจแค่ไปเดินโชว์ตัวเฉยๆเพราะเราได้รับตำแหน่งแล้วแล้วพี่โฟร์เขาเห็นเจแบบตัดชุดแล้วจริงๆชุดที่เจตัดไปในวันนี้เจจะไปในใช้ในชมรมหัวข้อที่ชื่อว่าการถ่ายภาพ portrait
ชมรมของเจมันเป็นชมรมการถ่ายภาพไง แล้ววันนี้มันเป็นชมรม มันเป็นหัวข้อของการถ่ายภาพ portrait พี่โฟก็จะให้เจไปเป็นนางแบบแล้วให้ทุกคนที่อยู่ในชมรมอ่ะถ่ายรูปเจ ใครถ่ายสวยสุดก็จะได้รับรางวัลไป แต่วันนี้ด้วยความที่เราต้องไปวัดเอยแล้วก็ใกล้จะประกวดดาว-เดือนแล้วพี่โฟก็เลยตัดชมรมนั้นออก
แล้วพี่โฟก็บอกว่าจอเจหนูเอาชุดที่หนูตัดที่จะใช้ในชมรมมาเดินโชว์ตัวในวันนี้เลยนะแล้วอีโจเจได้ยินแบบนี้อีโจเจรีบทำชุดให้ดีกว่าเดิมแบบเป็น10 เท่าเลยเธอชุดทั้งหมดมันก็ออกมาเป็นในลักษณะนี้หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเนาะโดยส่วนตัวเจรู้สึกว่าเจรักชุดนี้และชอบชุดนี้มากที่สุดเลยในบรรดาชุดที่เจทำมาทั้งหมดแล้วก็ใส่เดินแบบตึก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 แล้วเดินเปิดอะช่ำจริงๆนะเธอ
แต่ไอเดินเปิดอะมันก็ทำอยู่แต่กว่าจะเดินครบทั้ง5คู่อะกูยืนโพสจนเมื่อยอะเอาจริงๆก็ยังเดินไม่เสร็จอีกอะก็คือเหนื่อยค่ะไม่ได้เดินเนาะกระเทยก็คือไม่ไหวแล้วค่ะตื่นตี 3ตี 4อะเกือบช็อกบนเวทีอะเธอ
แล้วพอไปเดินเสร็จปุ๊บแล้วต่อไปก็เป็นรอบความสามารถพิเศษอีกความพีคของความสามารถพิเศษอ่ะมันอยู่ที่ว่า
คนสุดท้ายที่แสดงก็คือเจนใช่ไหมที่เป็นดาวของสาขาเราในปีนี้เจนด้วยความที่เจนเป็นนางรำและเจนอ่ะเอานางไหโชว์นางไหและด้วยความที่ฉันแบบแต่แล้วฉันแบบอยากอย่างเงี้ยแล้วนางก็บอกว่าจอเจเดี๋ยวฉันจะมีท่าหนึ่งท่าปรบมือแล้วเธอก็วิ่งมาเลยนะแล้วอีจอเจได้ยินอย่างนี้อีจอเจบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันวิ่งไปฉันพร้อมแล้วแล้วทีนี้อีรุ่นพี่อ่ะที่คุมเครื่องเสียงอ่ะนั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าจอเจหนูจะแสดงไหมเพราะพี่ที่คุมเครื่องเสียงกับพี่โฟร์อ่ะคุยกันไงแบบแชทกันอ่ะแล้วทีนี้ฉันก็บอกว่าหนูแสดงด้วยความที่จอเจมันอยากแสดงอยู่แล้วไงมันอยากเด่นไงแล้วทีนี้ก็ไปแสดงแล้วทีนี้ฉันก็บอกว่าเอาเฮ้ยอยากแสดงแล้วไม่ได้เตรียมการแสดงมาเลยเพราะก่อนหน้านั้นอ่ะฉันมีลางสังหรณ์แล้วว่าฉันจะได้แบบแสดงความสามารถพิเศษหรือเปล่าแต่พี่เขาจะบอกให้ฉันแค่ไปเดินโชว์ตัวอย่างเดียวนะแต่ฉันก็เปิดเพลงฟังแล้วก็คิดท่าในหัวไปไงฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงพอเรื่องจริงเสร็จปุ๊บอีจอเจลนเลยอีจอเจเข้า YouTube เลยเอาเพลงไหนดีวะเอาเพลงไหนดีวะแต่ด้วยความที่เจมีไหวพริบทางด้านทักษะการเต้นการรำมากพอก็ด้วยความที่เจเป็นเด็กนาฏศิลป์แล้วก็เคยเป็นแดนเซอร์ของโรงเรียนในมัธยมอ่ะเนาะฉันก็เลยลื่นไหลไปกับโชว์นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ
แต่โชว์นั้นเจก็ไม่ได้เน้นความสวยงามหรือแบบเน้นแบบท่าที่สื่อความหมายชัดเจนนะทุกคนเน้นให้แบบโจโจจบเพลงไปแค่นั้นแหละเธอเตรียมการแสดงก่อนที่จะแสดงจริงอ่ะ4 นาทีอ่ะใครจะมาแบบคิดท่าทันอะไรทันหนูมีท่าในหัวท่าไหนก็ต่อมาเลยไปตึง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 นั่นแหละก็คืองงค่ะและทีนี้พอแสดงความสามารถพิเศษเสร็จปุ๊บฉันก็นึกว่าฉันจะได้ยืนสบายๆดูเพื่อนตอบคำถามโดยที่ไม่ต้องยืนปวดขาใส่ส้นสูงสักพักเดือนลงไปเสร็จปุ๊บหลังตอบคำถามอ่ะเนาะรุ่นพี่ที่เป็นพิธีกรก็บอกว่าขอให้มิสควีนลงมาโชว์ตัวแล้วมายืนตรงกลางได้เลยค่ะอีจอเจได้ยินแบบนี้อีจอเจรีบวิ่งไปเลยส้นสูงเลยค่ะแล้วยืดเวลายิ่งกว่าเดิมอีกและหลังจากนั้นก็ เพื่อนก็ตอบคำถามแล้วก็ได้ถ่ายรูปอะไรกันก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ทั้งคนมงดาวและเดือนน้องก็แสดงความยินดีกับเพื่อนทั้งสองคนอีกครั้งนะจ๊ะถ้าถามว่าโพลที่ฉันตั้งไว้ในวันเนี้ยมันถูกต้องไหมฉันขอตอบว่าใช่แล้วก็ไม่ใช่ ใช่ในส่วนของดาวไม่ใช่ในส่วนของเดือน
ดาวอ่ะฉันคิดไว้แล้วยังไงว่าก็ต้องเป็นสองคนนี้จับมือแต่เดือนอ่ะฉันไม่คิดว่าสองคนนี้จะได้จับมือซึ่งฉันเชียร์แบบ อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่หมายถึงสองคนที่ไม่ได้เข้ารอบนะคือสองคนควรที่จะแบบจับมืออ่ะสองคนที่ควรที่จะได้จับมือในความคิดของฉันอ่ะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ฉันไม่ได้แบบค้านสายตาหรือแบบอยากให้กรรมการเปลี่ยนคนนะแต่ในเมื่อกรรมการมาเลือกแบบนี้ฉันก็ยอมรับผลการตัดสินใจได้แต่ฉันแค่รู้สึกว่าฉันอยากได้อีกคนนึงอยากให้อีกคนนึงกับอีกคนนึงจับมือกันแล้วอยากให้คนนั้นมงหรือคนนี้มงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อกรรมการมาเลือกแบบนี้ก็โอเคก็ยอมรับผลการตัดสินได้แต่ก็บอกเพื่อนว่าควรปรับตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้เนาะ
แต่ไม่มีอะไรเสียใจไปมากกว่า Opening
เจจะคิด opening โชว์ของดาว-เดือนตลอดระยะเวลาเลยทุกคนตลอดเดียวกันกับตลอดระยะเวลาการทำชุดนั่นแหละทุกคน1 เดือนน่ะบางวันเจนอนไม่หลับเลยนะเพราะเจแบบคิดว่าจะเอาท่าไหนให้เพื่อนดีเพราะเพื่อนทั้ง10 คนไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับการเต้นที่จะสามารถเต้นท่ายากแล้วแบบเต้นได้ดีเหมือนเราอะเราก็ไม่ได้แบบเต้นได้ดีมากที่สุดอะเนาะทุกคนแต่เราก็แบบชอบเต้นแล้วเราก็สามารถเต้นได้จะไม่ว่าท่าไหนก็แล้วแต่อะแล้วทีนี้เราก็คิดว่าอุ้ยจะทำยังไงดีวะอุ้ยท่านี้ก็ยากท่านี้ไม่ได้เพื่อนทำไม่ได้แน่นอนแล้วจะเอาท่าไหนดีบางวันก็คือนอนไม่หลับบางวันก็คือไม่ตั้งใจเรียนบางวันก็คือ ทำอะไรไม่ถูกอะเพราะอยากแบบให้โชว์มันออกมาดีที่สุดอะและพอทีนี้พอใกล้ๆจะถึงวันปุ๊บก็ซ้อมใหญ่3-4วันก็ซ้อมอ้าวโอเคโชว์ก็สมบูรณ์แบบแล้วทีนี้พอใกล้จะถึงวันเอ๊ะมันจะปิดเทอมไหมทำไมดาวเดือนไม่จัดสักทีวะหรือไม่มีการประกวดในปีนี้แต่ปีนี้มันน่าจะมีไหมหรือยังไงและทีนี้สักพักอ่ะก็หยุดไป opening
แล้วพอทีนี้พอได้ข่าวว่าจะมีการจัดประกวดดาว-เดือน ก่อนที่จะจัดวันนี้จริงๆประมาณ1อาทิตย์ฉันก็ อ้าว
ถ้า1อาทิตย์แล้วเพื่อนจะซ้อมยังไงดีวะเดี๋ยวก็จะใกล้จะมีสอบใกล้จะมีงานที่ต้องส่งชิ้นใหญ่อะไรอย่างนี้อีกอ่ะไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำก็เก็บไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาฝีมือตัวเองแบบในระยะเวลาเท่านี้ในอนาคตที่เราจะทำงานในด้านนี้อะเนาะ
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่โฟร์ที่มอบโอกาสในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ให้คิดในส่วนของ Opening ที่ไม่ได้ใช้ก็ตามแล้วก็โอกาสในการเดินโชว์ตัวที่ทุกคนก็สนับสนุนกันทั้งสาขานะคะก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งนิวแจนแล้วก็จอเจในการประกวดรอบต่อไปด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เจไปแล้วนะจ๊ะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย